มื้อนี้สวยแล้วพี่น้อง <laughs> มาเบิ่งแม่ลูกเพิ่นเล่นกัน กลางทุ่งพ่อใหญ่ เอ้ย จุดตาเพิ่นเฮ็ดนาแล้วจ้ะ ปีนี้เพิ่นหว่านเอา เพราะว่านาดำเพิ่นบ่ไหวจะเดี้ยง ลูกก็เดี้ยง สะใภ้ก็เดี้ยงจ้ะ เลยต้องเฮ็ดนาหว่าน แม่นบ่เค้ก เค้กหำตุง กินแล้วก็มาเลาะนี่แม่เพิ่น เปรอะสัก พูดคือสิแนมบ่เห็นเนาะ ปุ้น ปุ้น บักแทน เออ เปรอะสัก จากจรสู่เหย้า แล้วมันก็ยึดบ้านเฮาเลย แมวเฮาหนีไปอยู่บ้านพี่สะใภ้ เค้ก แมวที่หล่อที่สุดในบ้าน <laughs> มาเค้ก อ้ำ โอ้ย ฟินกับธรรมชาติหลาย ฟุดฟีดฟุดฟีด A B C D E F G พี่เค้กสุดหล่อของแม่ บุ๋ย หำตรงมึงหำมันเป็นตะบีบพี่น้อง บีบก็สิแตกดังเปาะแล้วแล้วมันก็มา <laughs> ปักแทน ไปใส่มาลูกหล่ะ หากบหาเขียดให้แม่เฮ็ดกับข้าวติ อืม มันสิหยอกแม่เพิ่น อ้ายยะยะ กระโดดตีลังกาให้ก็เสินลงเสินลง พี่น้องจักหน่อยข้าวก็ขึ้นเขียว มันก็จะเป็นอีกฟีลหนึ่ง ตอนข้าวขึ้นแล้วก็ข้าวเหลืองตอนจะเกี่ยว โอ้ย บรรยากาศดีพี่น้อง แต่ว่าข้อยขี้คร้านเฮ็ดนา ปีนี้ก็ค่อยยังชั่วหน่อย ไปลุ้นเกี่ยว <laughs> คอยืดคอยาว มาเบิ่ง มันมาแล้ว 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 พุ่น เห็นบ่ สมไกลๆพุ่น